สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังแอคชั่นดราม่าระทึกขวัญเรื่อง Act of Vengeance ฝังแค้นพยัคฆ์ระห่ำหนังเมื่อปี 2017 นำแสดงโดยแอนโตนิโอ แบนเดรัส คาร์ล เออร์บัน และปาชเวกาถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนรับชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามทางช่องทาง YouTube และ Facebook กันด้วยนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้แบ่งออกเป็น 6 บท โดยอ้างอิงจากหนังสือดุลพินิจหรือเมื่อจักรพรรดิพินิจชีวิตของมาคุส ออเรลิอุส หนังเริ่มต้นที่แฟรงค์เขาได้เข้ามานั่งยังร้านอาหารเล็กๆร้านหนึ่ง จากนั้นก็ค่อยๆกวาดสายตาและเพ่งสมาธิในการฟังเสียงรอบๆข้าง ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงไอต่อเนื่องออกมาจากห้องทำอาหาร เขาจึงพุ่งเข้าไปตามเสียงนั้นทันที เมื่อเปิดประตูไปเขาก็พบกับเจ้าของเสียงไอ แล้วเขาก็ตรงเข้าไปอัดเจ้าหมอนั่น ในขณะที่เขากำลังรัดคอของเจ้าหมอนั่นอยู่ เขาก็อธิบายกับเราว่า ตอนนี้เขาอาจจะดูเหมือนกับคนบ้า แต่เชื่อเถอะมันมีเหตุผล จากนั้นภาพก็ย้อนกลับไปในอดีต บทที่ 1 ทุกอย่างหายวับไปในพริบตา 1 ปีก่อนหน้านี้ แฟรงค์มีอาชีพเป็นทนายความ เขาอธิบายว่าโดยเฉลี่ยแล้วผู้หญิงจะพูดประมาณ 10,000 คำต่อวัน ส่วนผู้ชายจะพูดประมาณ 17,000 คำต่อวัน แต่สำหรับทนายความฝีปากเก่งกล้าอย่างเขาแล้ว ใช้คำพูดประมาณ 80,000 คำต่อวันทว่ามันมีแค่ 3 คำเท่านั้นที่สำคัญจริงๆกับเขา นั่นก็คือคำว่ารักมากนะ ที่เขาใช้กับภรรยาและลูกสาวนั่นเอง เวลาต่อมาภรรยาก็ได้โทรไปเร่งแฟรงค์เพื่อจะได้มาให้ทันดูการแสดงโชว์ความสามารถพิเศษของลูกสาว ซึ่งเขาก็รับปากว่าจะไปให้ทัน และก็หันไปรีบเคลียร์งานทว่าขณะจะออกจากออฟฟิศหัวหน้าก็ดันเรียกเขาให้มาช่วยทำงานชิ้นสำคัญก่อนทำให้เขาออกมาช้า แถมรถก็ยังติดอีกต่างหาก เมื่อแฟรงค์เดินทางมาถึงก็พบว่าโชว์ได้เลิกไปแล้ว เขารู้สึกแย่มากเลยโทรไปหาภรรยา แต่เธอก็ปิดเครื่อง ดังนั้นเขาจึงตรงกลับไปบ้าน แล้วก็ซื้อตุ๊กตาหมีเพื่อเป็นการขอโทษลูกสาว ซึ่งก็ทำให้เห็นด้วยว่า ลูกสาวมีตุ๊กตาพร้อมการขอโทษมากมายภายในห้อง ขณะนั่งรอภรรยาก็ส่งคลิปลูกสาวโชว์ร้องเพลงโปรดของเขามาให้ดูทำให้เขายิ้มออกมา เวลา 5 ทุ่มกว่า เขายังคงรอภรรยากับลูกสาวกลับบ้าน ทันใดนั้นก็มีรถตำรวจมาที่บ้านของเขา และก็มาแจ้งว่า ภรรยากับลูกสาวของเขาได้เสียชีวิตไปแล้วทำให้เขาเสียใจมาก และยิ่งมาเห็นสถานที่เกิดเหตุ เขาก็ถึงกับทำใจไม่ได้เลยทีเดียว และภาพก็ตัดมาที่งานศพพ่อตาได้เข้ามาคุยกับแฟรงค์โดยต่อว่าเขาที่เขาไม่สามารถปกป้องทั้งคู่ไว้ได้ทว่าขณะที่เขากำลังจะพูดแก้ตัวอะไรออกไปพ่อตาก็บอกว่าหยุดพูด เพราะพ่อตาไม่อยากฟังถ้อยคำตลบตะแลงกำกวมที่เคยช่วยให้พวกทรชนได้พ้นคุก ดังนั้นให้พยักหน้าตอบรับก็พอว่าต่อไปอย่ามาพูดคุยกันอีก ซึ่งเขาก็ทำได้แค่พยักหน้าตอบรับไปครับ เวลาต่อมาแฟรงก์ก็ตกอยู่ในวังวนแห่งความเสียใจ วันๆเอาแต่เมาเหล้าคิดถึงช่วงเวลาที่มีภรรยากับลูกอยู่แล้วก็ฟังคลิปลูกร้องเพลงโชว์ซ้ำๆนั่นเป็นเพราะเขาโทษตัวเองว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ทั้งคู่ต้องตายถ้าวันนั้นเขาไม่มัวแต่เอาแต่นั่งทำงานเหตุการณ์มันก็คงจะไม่ลงเอยแบบนี้หลายวันต่อมาแฟรงก์ก็ไปตามเรื่องกับนักสืบซึ่งนักสืบก็บอกกับเขาว่าคดีไม่มีความคืบหน้าเลยไม่มีผู้เห็นเหตุการณ์และนั่นอาจจะเป็นอุบัติเหตุเองก็ได้บลาบลาบลาทำให้เขาโมโหมากและตวาดออกไปว่าทั้งคู่ตายไปแถมเงินยังหายไปอีกนี่มันเป็นการฆาตกรรมชัดๆหยุดพูดอ้อมค้อมได้แล้วคำพูดสวยหรูประวิงเวลาพวกนั้นเขารู้ดีว่ามันหมายความว่ายังไงเพราะเขาใช้มันมาตลอดชีวิตการเป็นทนายนั่นเองนักสืบจึงพูดเข้าเรื่องว่าเจอหลักฐานเป็นเส้นใยทองแต่ก็ใช้เป็นเบาะแสไม่ได้เพราะมันพบได้ทั่วไปเขาเลยขอดูแฟ้มคดีแต่นักสืบก็ไม่ให้พร้อมไล่ให้เขากลับไปแล้วถ้ามีความคืบหน้านักสืบก็จะแจ้งไปทันทีซึ่งขณะออกมาตำรวจนายหนึ่งก็ถามกับเขาว่าโอเคไหมเขาเลยตอบไปว่าจะไปโอเคได้ยังไงกันนายตำรวจเลยบอกกับเขาอีกว่าเราจะสืบสวนต่อจนกว่าจะจับคนร้ายมาลงโทษให้ได้ ขณะแฟรงค์นั่งดื่มอยู่ใกล้ๆสถานีตำรวจเขาก็พบว่ามีคนจำนวนมากเดินเข้าไปยังห้องห้องหนึ่งเมื่อเขาเดินเข้าไปสำรวจดูก็พบว่ามันเป็นสังเวียนมวยเถื่อนพอเขาได้ดูก็ทำให้เลือดลมสูบฉีดจนไปหาเรื่องกับชายที่อยู่ข้างๆทำให้ถูกชายคนนั้นอัดจนสลบไปและเมื่อกลับมาที่บ้านเขาก็คิดอะไรได้บางอย่างดังนั้นเขาจึงไปขึ้นสังเวียนทุกวันทุกวันเพราะความเจ็บปวดที่ได้รับนั้นมันทำให้เขาลืมความเสียใจไปได้นั่นเอง วันหนึ่งแฟรงก์ก็ยังคงขึ้นเวทีตามปกติทว่าวันนี้คู่ต่อสู้ไม่ยั้งมือเลยดังนั้นจึงมีคนขึ้นเวทีมาช่วยเขาเมื่อเขาตั้งสติได้เขาก็พบว่าคนที่มาช่วยเขาเป็นเพตันนายตำรวจที่ทักกับเขาเมื่อวันก่อนจากนั้นทั้งสองคนก็มานั่งคุยกันซึ่งพอเพตันรู้สาเหตุว่าที่เขามาชกเพราะเรื่องที่เขาสูญเสียคนสำคัญไปเพตันก็เลยปลอบใจเขาและก็บอกให้เลิกโทษตัวเองด้วยเมื่อคุยกันไปสักพักเพตันก็พูดถึงเรื่องคดีว่าคดีกำลังจะถูกเมินเพราะหาเบาะแสเพิ่มไม่ได้เลยนั่นจึงทำให้เขาโมโหมากเพราะรู้ได้ในทันทีว่าตำรวจคงจะไม่สืบต่อแน่แม้เพตันจะบอกว่ายังไม่แย่เกินไปนักแต่ด้วยประสบการณ์ทนายเขาเลยมั่นใจว่าตำรวจคงลอยแพคดีจริงๆด้วยความโมโหเขาก็เลยลุกออกจากร้านไป ตกดึกขณะแฟรงค์เดินผ่านหน้าร้านหนังสือก็มีสาวขายบริการมาทักเขาและพอเพ่งดูใกล้ๆก็พบว่าเป็นเด็กผู้หญิงรุ่นราวคราวเดียวกับลูกสาวของตัวเองทันใดนั้นก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาพาเธอออกไปเขาเห็นท่าไม่ดีเลยไปขัดขวางจากนั้นก็เกิดการต่อสู้กันขึ้นในที่สุดเขาก็จัดการกับมันได้แต่ก็โดนเธอเอามีดมาแทงขาทำให้เขาล้มลงจากนั้นก็มีพรรคพวกของมันมาพาตัวเพื่อนของมันออกไปครับด้านแฟงเขาหยิบหนังสือที่เขาล้มใส่แถวๆนั้นมาปิดบาดแผลเอาไว้แล้วก็รีบหลบหนีออกมา เมื่อนำเข็มขัดมารัดแผลไว้แล้ว เขาก็เพิ่งสังเกตว่าหนังสือที่หยิบมานั้นชื่อดุลพินิจของมาคุสออเรลิอุส และหน้าที่เปื้อนเลือดก็เขียนเอาไว้ว่าบทลงโทษมีไว้เฉพาะผู้ที่ทำความผิดทำให้เขาคิดได้ว่าเขาโทษผิดคน เขาไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้ลูกเมียตาย แต่เป็นเจ้าฆาตกรนั้นต่างหาก และในคืนนั้นเขาก็นั่งอ่านหนังสือจนไปเจอข้อความอีกว่า เรื่องบางเรื่องถ้าคนอื่นทำได้ เราก็ทำได้เช่นกัน และภาพการทำหน้าที่แฟรงค์ได้เปลี่ยนโรงจอดรถเป็นสถานที่ออกกำลังกาย เขาเริ่มฟิตซ้อม เรียนคาราเต้ ยูโด ศึกษาศาสตร์การต่อสู้หลายๆแขนง จนเวลาผ่านไปเขาจึงเริ่มแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็ได้สัญญากับตัวเองว่า เขาจะไม่พูดจนกว่าจะล้างแค้นให้ลูกเมียได้ ซึ่งก็เป็นไปตามคำสอนที่ว่าคำพูดคือความเห็นไม่ใช่ความจริง การกระทำเท่านั้นที่เที่ยงแท้ บทที่ 2 บทลงโทษมีไว้เฉพาะผู้ที่ทำความผิด ด้านแฟรงค์เข้ามายังที่เกิดเหตุอีกครั้ง เพื่อดูว่ามีเบาะแสอะไรหลงเหลืออยู่หรือไม่ และหลังจากที่เขาพูดน้อยลง ก็ทำให้เขามีสมาธิและประสาทรับฟังที่ดีขึ้น ดังนั้นเขาจึงเงี่ยหูฟัง แล้วก็ได้ยินเสียงดังมาจากตู้คอนเทนเนอร์เก่าๆ เมื่อขึ้นไปดูเขาก็พบว่ามันถูกดัดแปลงไปที่พักอาศัย แต่ไม่มีคนอยู่ ที่สำคัญในห้องนี้มันก็มีหน้าต่างที่ถ้ามองลงไปก็จะเห็นที่เกิดเหตุพอดีด้วย ขณะเดินกลับมาที่รถเขาก็พบว่ามีกลุ่มวัยรุ่นมางัดแงะรถของเขา ดังนั้นจึงเกิดการต่อสู้ขึ้น ซึ่งหลังจากจัดการพวกนั้นได้ เขาก็ให้หนึ่งในวัยรุ่นได้ดูรูปภรรยากับลูกสาว เผื่อว่าพวกนี้จะรู้จัก แต่ก็พบว่าพวกนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ดังนั้นเขาจึงปล่อยพวกมันไป ทว่าหนึ่งในนั้นก็ยกปืนมายิงเขา ซึ่งก่อนที่เขาจะหมดสติ เขาก็มองเห็นลางๆว่ามีคนกำลังมาช่วยครับ เมื่อแฟรงค์ฟื้นขึ้นมา เขาก็พบว่ามีคนทำแผลให้ ซึ่งเธอก็เดินเข้ามาในห้องพอดีพร้อมกับแนะนำตัวว่า เธอชื่ออัลมา เป็นพยาบาล แล้วก็เป็นจิตอาสาหาที่พักพิงให้กับคนไร้บ้าน ซึ่งเขาก็ขอบคุณเธอแล้วก็เดินออกมาทันที ที่ด้านนอกบ้าน เขาก็ได้พบกับเจ้าหมาของแก๊งวัยรุ่นเมื่อตะกี้ และพอเห็นว่ามันเดินตามเขามาด้วย เขาก็เลยนำมันมาเลี้ยงไว้ที่บ้านครับ ขณะแฟรงก์กำลังหาข้อมูลเพิ่มเติม เขาก็สงสัยว่าในวันเกิดเหตุแฟนของเขาลดกระจกลงมาทำไม ในเมื่อวันนั้นมันฝนตก แล้วอัลมาก็มาหาเขาพอดี โดยเธอนำกระเป๋าเงินมาให้ กับจะมาดูบาดแผลด้วย และพอเธอเห็นข้อมูลที่เขาทำไว้ เธอเลยบอกว่า เธอรู้จักแถวๆนี้ดี ถ้ามีอะไรจะให้ช่วยก็บอกมา แล้วก็ขอตัวกลับไป เมื่อเธอกลับไปแล้วเขาก็นั่งเล่นกับเจ้าหมา แล้วก็พบว่าที่ปลอกคอของมันปักเอาไว้ว่า TSA ซึ่งหมายถึงมันเป็นสุนัขที่ถูกฝึกสำหรับดมกลิ่น ดังนั้นเขาจึงพามันมายังที่เกิดเหตุ แล้วก็นำเสื้อผ้าของครอบครัวมาให้มันดม เผื่อว่ามันจะหาเบาะแสเพิ่มได้ หลังจากเจ้าสุนัขดมกลิ่นอยู่นาน มันก็หยุดเห่าตรงท่อระบายน้ำ เมื่อเขาเปิดดูก็พบกับกระเป๋าของแฟน ทำให้เขาคิดว่าคนที่อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์อาจจะเป็นพยานปากเอก หรืออาจจะเป็นฆาตกรก็ได้ บทที่ 3 ไม่มีอะไรขวางเราจากการกระทำสิ่งที่ต้องทำได้ ตกดึกคืนนั้น เขาจึงเฝ้ารอว่าจะมีคนกลับมายังตู้คอนเทนเนอร์หรือไม่ ซึ่งก็พบว่ามีคนมาจริงๆ แต่หมอนั่นก็ดันไหวตัวทันรู้ว่าเขามาหา ก็เลยหลบหนีไปได้ ด้านอัลมาหลังจากดูแลคนไข้เสร็จก็ได้มีชายฉกรรจ์ 2-3 คนเข้ามาคุยกับเธอ หลังจากที่พวกมันไปเธอก็พบว่าแฟรงค์มาหา จากนั้นเขาก็ถามเธอถึงเรื่องชายเล่ร่อนที่เขาตามตัวอยู่ เมื่อพาเธอไปส่งที่บ้านแล้ว พวกชายฉกรรจ์ก็มาดักรอเธอ ดีที่ว่าเขากลับมาช่วยเธอเอาไว้ได้ทัน จนทำให้พวกมันไม่กล้ากลับมาหาเรื่องเธออีก ส่วนที่เธอรู้จักกับพวกมันก็เพราะว่า พวกมันจะมาเก็บค่าคุ้มครอง เมื่อเห็นว่าเธอไม่มีเงิน เลยสั่งให้เธอไปขโมยยาจากโรงพยาบาลแทน แต่เธอก็ขอเลิก พวกมันก็เลยมาหาเรื่องนั่นเอง และก็ได้รู้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าชายเล่ร่อนนั้นมีอาการไอเสียงดังครับ บทที่ 4 การคาดหวังให้คนเลวเลิกทำเลวนั้นช่างเพียรสิ้นดี แล้วภาพก็ตัดมาที่ตอนต้นเรื่อง แฟรงค์ได้คลายเชือกที่รัดคอชายเล่ร่อน จากนั้นก็นำภาพลูกเมียไปให้มันดูทำให้รู้ว่าชายคนนี้รู้จักลูกเมียของเขา แต่แววตาไม่มีความอำมหิต ดังนั้นชายคนนี้ไม่น่าจะใช่ฆาตกร แล้วชายคนนั้นก็ได้เล่าให้ฟังว่า ในคืนนั้นลูกเมียของเขาถูกรถตำรวจเรียก ตำรวจได้พาลูกเมียของเขาขึ้นรถ และพาขับไปที่โกดัง ส่วนกระเป๋าของภรรยาเขาที่ถูกทิ้งไว้ที่ท่อ ชายเล่ร่อนนั้นเป็นคนแอบไปขโมยมา เมื่อเขาได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาแล้ว ก็เดินทางไปที่สถานีตำรวจทันที ณ สถานีตำรวจ แฟรงค์อาศัยช่วงเวลาชุลมุนแอบเข้าไปยังห้องของนักสืบ เขาหาข้อมูลของนายตำรวจที่เข้าเวรในคืนนั้น แล้วก็ลาดตระเวนแถวนั้นด้วย ซึ่งพอได้ข้อมูลมาแล้วก็ทำให้เขาถึงกับอึ้งไป แล้วทันใดนั้นนักสืบก็กำลังจะเข้ามาที่ห้องพอดี ดังนั้นก็จึงต้องรีบหลบหนีไปครับ บทที่ 5 สุดยอดการแก้แค้นคืออย่าเป็นเหมือนกับศัตรู จากข้อมูลที่เขาได้มาทั้งหมดบ่งชี้ว่าฆาตกรน่าจะเป็นเพตันนายตำรวจหนุ่มที่ช่วยเขาจากเวทีมวยเถื่อน ดังนั้นวันต่อมาเขาจึงสะกดรอยเพตัน แล้วก็พบว่างานอดิเรกของเพตันก็คือการขึ้นเวทีชกมวยเถื่อน เขาสะกดรอยตามเพตัน7วัน7คืน จนวันหนึ่งเขาก็ได้รู้ว่าเพตันเก็บกุญแจไว้ที่ไหน ดังนั้นวันหนึ่งพอเพตันออกไปทำงานแล้ว เขาก็แอบเข้าไปในบ้านทันทีครับ เมื่อเข้ามาในบ้านของเพตันแล้ว เขาก็พบว่ามันไม่มีพิรุธอะไรเลย จนกระทั่งเขาไปเปิดตู้เสื้อผ้า และพบว่าเสื้อตัวหนึ่งได้หลุดออกมา ซึ่งมันก็มีสีทองทำให้เขานึกถึงหลักฐานที่นักสืบพูดถึง แล้วก็พบอีกว่ายังมีช่องลับอยู่ในตู้เสื้อผ้าด้วย โดยในนั้นมีกระเป๋าอยู่ใบหนึ่ง พอเขาเปิดออกดูก็พบกับนิตยสารที่เคยสัมภาษณ์เขา สุดท้ายเลยได้รู้ว่าเขาเคยทำคดีหนึ่งโดยช่วยให้คนร้ายที่ฆ่าเด็กอายุ 12 ขวบตายรอดคุกมาได้ และเด็กคนนั้นก็คือลูกสาวของเพตันนั่นเอง แถมยังพบกล้องที่แอบถ่ายเขากับครอบครัวด้วย ด้านเพตันหลังกลับมาจากทำงาน เขาก็พบรูปถ่ายเหน็บเอาไว้ที่รถของเขา โดยมีข้อความเขียนเอาไว้ว่า ถ้าอยากได้หลักฐานก็ให้มาเจอกันที่โกดังตอน 5 ทุ่มครับ เมื่อเพตันมาถึงโกดังตามเวลานัดหมาย ก็พบว่าแฟรงค์มารอเขาอยู่แล้ว จากนั้นทั้งคู่ก็ตรงเข้าต่อสู้ห้ำหั่นกันทันที หลังจากต่อสู้กันไปได้สักพักใหญ่ แฟรงก์ก็ใช้วิชาที่เรียนมาต่อสู้กับเพตันได้อย่างสูสี แต่สุดท้ายก็พลาดท่าโดนเพตันใช้เหล็กแทงปักเข้าที่สีข้างทำให้เขาเจ็บปวดมาก ขณะโดนรัดคอจะหมดสติเขาก็ฮึดสู้จนกลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบ แถมยังเอาเหล็กมาแทงใส่เพตันกลับด้วยทว่าขณะที่เขากำลังจะฆ่าเพตันเขาก็นึกถึงคำสอนที่ว่าสุดยอดการแก้แค้นคืออย่าเป็นเหมือนกับศัตรู ดังนั้นเขาจึงต่อยเพตันจนสลบไปแทน บทที่ 6 ยอมรับทุกสิ่งที่ถูกลิขิตให้พบเจอ แล้วภาพก็ตัดมาที่นักสืบกำลังเดินออกจากศาล โดยมีนักข่าวรุมถามถึงที่เหตุการณ์นี้ตำรวจเป็นผู้ร้ายซะเอง ซึ่งการถ่ายทอดสดนี้แฟรงก์กับอัลมาก็ได้ดูจากโทรทัศน์ด้วย ซึ่งเขารู้สึกว่าความยุติธรรมมันเกิดขึ้นแล้ว เพราะต่อให้เขาฆ่าเพตันไป ลูกเมียของเขาก็ไม่ฟื้นขึ้นมาอยู่ดี ก่อนจบ แฟรงก์ก็ได้มาเคารพสุสานของภรรยากับลูก เขาอยากบอกกับลูกสาวว่าเขาปลื้มกับโชว์ร้องเพลงของเธอมาก โดยก่อนกลับเขาก็ได้บอกกับทั้งคู่ด้วยว่ารักมากนะ สรุปนะครับ วันหนึ่งลูกเมียของแฟรงค์ทนายฝีปากกล้าถูกฆ่าตาย เขาเสียใจมากที่สูญเสียคนที่เขารักไป และนักสืบก็ไม่สามารถหาตัวคนร้ายมาลงโทษได้ หลังจากที่เขาทำร้ายและโทษตัวเองอยู่นาน วันหนึ่งก็ได้พบกับหนังสือดุลพินิจของมาคุสออเรลิอุส เขาจึงเริ่มศึกษาหนังสือ เปลี่ยนแปลงตัวเอง และสืบหาตัวฆาตกร จนได้รู้ว่าเป็นนายตำรวจหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งสาเหตุเป็นเพราะว่าเขาเคยว่าความให้คนร้ายที่ฆ่าลูกสาวของเพตันรอดจากคุกมาได้นั่นเอง ดังนั้นเขาจึงตามล่าตามแก้แค้น แม้ว่าภายหลังเขาจะมีโอกาสฆ่าตำรวจหนุ่มได้ แต่ก็ไม่ทำ เพราะนึกถึงคำสอนจากหนังสือว่าต่อให้ฆ่าไป ลูกเมียก็ไม่ฟื้นกลับมา สุดท้ายจึงส่งตัวตำรวจนั่นให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Act of Vengeance ฝังแค้นพยัคฆ์ระห่ำใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับ หนังได้คะแนนจาก IMDb 5.7 คะแนน ได้ Metascore 49 คะแนน และได้ 55%จากเว็บ Rotten Tomato เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ